สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมและร้านไลออนคาร์เช่นเคยนะครับ มาพบกับรถสวยโดนใจ by เปรมไลออนคาร์นั่นเองนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ สาวกนะครับ Toyota Fortuner นะครับ ก็ต้องไม่ควรพลาดนะครับ กับรุ่นท็อปสุดตัว TRD Sportivo นะครับ และสำหรับคันนี้นะครับ ผมต้องย้ำเลยว่าสภาพหนึ่งเดียวในตลาด หนึ่ง ในร้อยแน่นอนนะครับ กับรถเลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ภายในนะครับ สภาพใหม่กริบเลยนะครับ ของแถมแบบจัดเต็มนะครับ ติดตั้งในส่วนของทีวีเพดานนะครับ สามารถสะท้อนนะครับในส่วนของโทรศัพท์มือถือนะครับ ขึ้นนะครับในส่วนของทีวีเพดานหรือจอด้านหน้าได้ด้วยนะครับ สภาพนะครับต้องบอกว่าหนึ่งในร้อยจริงๆนะครับ และก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับพรีวิวกันก่อนเลยครับ กับคันนี้เลยนะครับ Toyota Fortuner นะครับ สองจุดแปด TRD Sportivo นะครับ เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ ขับเคลื่อน สอง ล้อนะครับ คันนี้นะครับ มาในปี สองพันสิบเก้า นะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ กับรถเลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ไมล์แท้นะครับ มีวัดดูแลเข้าสู่ตลอดทุกระยะเลยนะครับ และตัวรถนะครับ ได้เป็นสีขาวมุกหลังคา Black Top ก็คือท็อปสุดในรุ่นของเขาเลยนะครับ ยังได้ในส่วนของช่วงล่างนะครับ TRD Sportivo นะครับ และคันนี้นะครับยังติดตั้งในส่วนของทีวีเพดานนะครับ สามารถสะท้อนภาพหน้าจอจากโทรศัพท์เนี่ยขึ้นที่ทีวีเพดานนะครับ หรือจอหลักด้านหน้าก็ได้นะครับ เครื่องเสียงก็เป็นของ เจ บี แอล นะครับ รุ่นท็อปสุดในตารางต้องคันนี้เลยนะครับ กับราคาค่าตัววันนี้นะครับ จัดให้ในราคาพิเศษเพียงแค่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้นะครับ สามารถซื้อได้ทั้งสดและจัดไฟแนนซ์เลยนะครับ ซื้อสดก็ไม่มีบวก แวต นะครับ ซื้อจากไฟแนนซ์นะครับ เครดิตดีก็สามารถฟรีดาวน์นะครับ ออกรถศูนย์บาทนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท นานสูงสุดถึง เจ็ด ปีนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษก็ถูกของแถมก็มาเต็มนะครับ และนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมนะครับ รายละเอียดนะครับ รอบคันของคันนี้กันนะครับ เดี๋ยวเริ่มด้วยนะครับ ในส่วนของด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ ตัวรถคันนี้นะครับ เป็นรุ่นที่ยอดฮิตยอดนิยมมากๆนะครับสำหรับ Toyota Fortuner นะครับ แล้วยิ่งเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ สีขาวมุกหลังคา Black Top ยิ่งยอดนิยมมากๆเลยนะครับ นี่กระจังหน้านะครับเขาจะเป็นอ่าสีโครเมียมนะครับ แบบนี้เลยนะครับ มีโลโก้ Toyota นะครับ และในส่วนของอาการชนหน้าหลังนะครับสำหรับรุ่นตัว TRD Sportivo เนี่ยเขาจะมาพร้อมเหมือนสเกิร์ตในตัวเลยนะครับ อันนี้ตรงรุ่นของเขาเลยนะครับ จะติดกันแบบนี้นะครับ ดีไซน์นะครับ เด่นเป็นเอกลักษณ์สำหรับตัว TRD Sportivo เท่านั้นนะครับ ไฟหน้านะครับ Bi-beam แอล อี ดี เปิดปิดออโต้ ไฟตัดหมอกมีให้แบบนี้เลยนะครับ และด้านข้างนะครับนี่ดีไซน์แบบนี้นะครับล้อแม็กนะครับคันนี้จะจะได้เป็นล้อแม็กอลลอยขอบ ยี่สิบ นะครับ เป็นแม็ก TRD Sportivo ตรงรุ่นเลยนะครับ สเปคยางจะได้ยางอ่าสองหกห้า นะครับ ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นั่นเองนะครับ ภายในนะครับซุ้มล้อเบ้าโช้คนะครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับ และสำหรับตัว TRD Sportivo เนี่ยเขาจะเซตในส่วนของสปริงโช้คอัพนะครับ เป็นของ TRD Sportivo นะครับ เพิ่มความนะครับแน่นหนึบสมรรถนะให้กับตัวรถนะครับ และตัวรถคันนี้นะครับ เขาจะเป็นอ่าปี สองพันสิบแปด จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า นั่นเองนะครับ เป็นตัว Minor Change ตัวสุดท้ายก่อนที่เขาจะปรับเปลี่ยนนะเป็นตัว TRD สอง ก็คือจะเป็นอ่าแม็กหน้าปัดเงินนั่นเองนะครับ หรือเป็นแม็ก two-tone นั่นเองนะครับ คันนี้ก็จะเป็นโฉมสุดท้ายนั่นเองนะครับ และนะครับสำหรับดีไซน์ด้านข้างนะครับ นี่มีอ่าชายบันไดนะครับ มือจับเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับอ่า rack ราวหลังคานะครับ และหลังคา black top มาจากโรงงานนะครับ ที่ติดตั้งให้แบบนี้เลยนะครับ และยังได้ในส่วนของดิสเบรกมาทั้งหมด สี่ ล้อแล้วนั่นเองนะครับ และสำหรับด้านท้ายนะครับ อย่างที่ผมแจ้งเบื้องต้นนะครับกันชนหน้าหลังนะครับ เขาจะเป็นสเกิร์ตมาในตัวแบบนี้เลยนะครับ นี่เป็นรุ่น สองจุดแปด นะครับ TRD Sportivo นั่นเองนะครับ ฝาท้ายจะได้ฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับ นี่หรูหรามากนะครับ และเดี๋ยวเราให้ดูโครงสร้างตัวรถกันก่อนเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ให้ดูนะครับเม็ดสปอตนะครับเม็ดอาร์คต่างๆนะครับน็อตฝาท้ายนะครับ ไม่มีขานนะครับ ไม่มีถอดนะครับ ไม่มีขยับนะครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับ ชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับร้านเรานะครับการันตีให้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ และสำหรับนี่เบาะนะครับจะเป็นเบาะหนังสีดำแดงนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ และเรายังใส่ในส่วนของพรมเข้ารูปนะครับ เป็นสีดำนะครับ ด้ายแดงแบบนี้นะครับ เป็นของใหม่นะครับ สั่งตัดให้รอบคันแบบนี้นะครับ และนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับออปชันด้านในตัวรถสำหรับคันนี้กัน และนี่นะครับจะเป็นภายในนะครับสำหรับ Toyota Fortuner ตัว TRD Sportivo นะครับภายในเด่นเป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับ มาพร้อมด้วยกุญแจรีโมทนะครับแบบนี้นะครับเหยียบเบรกกดปุ่ม push start ได้เลยนะครับ เสียงเครื่องแบบนิ่มๆมากนะครับ เป็นเครื่องยนต์นะครับ สองพันแปดร้อยซีซีนะครับหรือเครื่องยนต์นะครับ สองจุดแปด เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนั่นเองนะครับ และนะครับเดี๋ยวเริ่มต้นให้ดูจากเบาะด้านข้างกันก่อนเลยนะครับ จะเป็นเบาะหนังนะครับ ปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นสีนะครับ two-tone แบบนี้เลยนะครับ เป็นสีดำแดงแบบนี้นะครับ เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับ และแผงประตูก็จะเป็นโทนสีดำแบบนี้เลยนะครับดำแดงนะครับที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาโดยเฉพาะเลยนะครับลำโพงต่างๆนะครับ เสียงกลางนะครับ จะเป็นของ เจ บี แอล รอบคันแบบนี้เลยนะครับ คอนโซลด้านหน้านะครับ ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะครับ และนะครับในส่วนของหน้าจอนะครับ อันนี้เป็นหน้าจอเดิมของเขาก็จะเป็นหน้าจอของ เจ บี แอล นั่นเองนะครับอ่าและจอหน้านะครับ ตรงนี้กับจอเพดานนะครับ สามารถลิงก์ภาพเข้าหากันได้นะครับ สามารถสะท้อนภาพหน้าจอนะครับขึ้นที่หน้าจอหลักตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ที่เจ้าของเดิมนะครับ ติดตั้งมาให้อันนี้ดีมากๆเลยนะครับ และยังมีในส่วนของกล้องนะครับ ถอยหลังพร้อมนะครับ มีขีดกะระยะมาให้ด้วยนั่นเองนะครับ ระบบเกียร์นะครับจะเป็นเกียร์อัตโนมัติหรือเกียร์ออโต้นะครับให้มา หก สปีดนั่นเองนะครับและยังมีลาย Kevlar นะครับที่เป็นเอกลักษณ์สำหรับตัว TRD Sportivo นั่นเอง และสำหรับเลขไมล์คันนี้นะครับโหใช้น้อยสุดๆเลยนะครับเพียงแค่ แปดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับมีประวัติดูแลนะครับเช็คระยะตามระยะนะครับมือเดียวป้ายแดงแบบนี้เลยนะครับพวงมาลัยหนังนะครับ multifunction นะครับมีแอร์แบ็กที่พวงมาลัยนะครับมีเกียร์ paddle shift ให้นะครับ cruise control ก็มีให้นะครับด้านข้างนะครับต่างๆนะครับฝั่งคนขับนะครับสามารถเปิดปิดฝาท้ายไฟฟ้าได้นะครับปิดเปิดการทำงานต่างๆนะครับและยังมีในส่วนของล็อกเทคนะครับกันขโมยนะครับที่ติดตั้งเพิ่มมาให้นะครับอันนี้เป็นอุปกรณ์เสริมนะครับมีกุญแจนะครับขันให้เรียบร้อยเลยนะครับและสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับแถวที่สองนะครับหรือแถวที่สามนะครับโหสภาพคือใหม่มากนะครับสภาพหนึ่งในร้อยนะครับอย่างที่ผมแจ้งนะครับสภาพนี้นะครับไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆอย่างแน่นอนนะครับกับรถนะครับเลขไมล์เพียงหลักหมื่นเนี่ยหายากมากนะครับแต่ไม่ยากเกินความสามารถของเรานะครับที่ให้ดูเลยนะครับความใหม่เบาะแถวที่สองนะครับหรือแถวที่สามเนี่ยคือใหม่มากนะครับไม่ไม่มีนะครับอ่าเขาเรียกว่ารอยช้ำนะครับหรือนะครับร่องรอยการใช้งานที่หนักมาเลยนะครับคันนี้นะครับเจ้าของเดิมนะครับดูแลรถดีมากๆเลยนะครับอันนี้นะครับข้อดีนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับและนี่เขาติดตั้งในส่วนของ อาร์ ที วี เพดานนะครับที่สามารถนะครับสะท้อนภาพหน้าจอนะครับอ่าขึ้นที่หน้าจอนะครับเพดานตรงนี้นะครับหรือหน้าจอหลักทางด้านหน้านั่นเองนะครับนี่สามารถ mirror โทรศัพท์ขึ้นตรงนี้ได้เลยนะครับดู YouTube นะครับดูหนังฟังเพลงอะไร mirror ที่โทรศัพท์ได้เลยนะครับอันนี้เป็นข้อดีของคันนี้นั่นเองนะครับและนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับในส่วนของโครงสร้างด้านหน้านะครับภายในเครื่องยนต์และโปรโมชั่นราคาพิเศษสำหรับตัวรถคันนี้กันและนี้นะครับจะเป็นโครงสร้างด้านหน้านะครับของตัวรถคันนี้นะครับนี่ให้ดูแผ่นเพจต่างๆมอกต่างๆนะครับอยู่ครบทุกจุดนะครับและคันนี้ยังติดตั้งในส่วนของโช้คค้ำฝากระโปรงมาให้แล้วนั่นเองนะครับอันนี้นะครับก็ดีมากๆนะครับสะดวกสบายต่อการใช้งานของเรามากๆเลยนะครับและเครื่องยนต์นะครับคือใสสะอาดมากๆนะครับเป็นเครื่องยนต์ common rail ดีเซลนะครับ สองพันแปดร้อย ซีซี นั่นเองนะครับเครื่องใหม่มากนะครับนี่ไม่มีสนิมนะครับไม่มีรอยรั่วซึมนะครับของของเหลวแต่อย่างใดเลยนะครับสำหรับคันนี้และเวลาปิดนะครับนี่ แค่นี้เองนะครับปิดง่ายมากนะครับและนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหานะครับในส่วนของรถครอบครัวอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งนะครับ ผมแนะนำคันนี้เลยนะครับเป็นรุ่นท็อปสุดของเขาเลยนะครับกับ Toyota Fortuner นะครับ สองจุดแปด ที ดี Sportivo นั่นเองนะครับเป็นรุ่นแต่งพิเศษมาจากโรงงานนั่นเองนะครับและคันนี้เป็นรุ่นท็อปขับเคลื่อนสองล้อมาในปี สองพันสิบเก้า นะครับกับราคาค่าตัววันนี้ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับราคานี้นะครับก็ซื้อได้ทั้งสดและจากไฟแนนซ์นะครับซื้อสดร้านเราไม่มีบวกแวตนะครับฟรีค่าโอนให้นะครับของแถมให้แบบจัดเต็มเลยนะครับและสำหรับลูกค้าที่ซื้อจัดไฟแนนซ์นะครับเครดิตดีนะครับสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทฟรีทุกค่าใช้จ่ายได้เลยนะครับจะผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนานสูงสุดถึงเจ็ดปีดอกเบี้ยพิเศษก็ถูกมากๆสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีประวัติดีนะครับดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สองจุ จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ เริ่มต้นที่ สี่ ปีนั่นเองนะครับ ของแถมมาเต็มเดี๋ยวขึ้นให้ตามนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟรีค่าโอนค่าจัดไฟแนนซ์นะครับ ฟรีน้ำมันเต็มถังนะครับ ฟรีกล้องหน้าหนึ่งเครื่อง ฟรีบริการนะครับ ช่วยเหลือฉุกเฉินทั่วประเทศนะครับ แถมฟรีให้ หนึ่ง ปีเต็ม และเรายังมีบริการหลังการขายนะครับ รับประกันเครื่องเกียร์ให้อีก หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลนะครับ ยังไม่พอเท่านั้นนะครับ เรายังมีในส่วนของผลตรวจรับประกัน โครงสร้างรถตัวรถนะครับ ว่าคันนี้นะครับไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับ ได้รับรถสวยเกรด เอ นะครับ ซื้อได้แบบสบายใจนะครับ ทั้งผู้ซื้อและผู้ขายเลยนะครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ เรามีไฟแนนซ์บริการนะครับ วิ่งเข้าไปเซ็นเอกสารนะครับ ฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะครับ ผลไฟแนนซ์อนุมัติแล้วผ่านแล้วนะครับ ไม่สะดวกมารับรถนะครับ เรามีบริการจะส่งรถฟรีนะครับ ถึงหน้าบ้านลูกค้าอีกเช่นเคยนะครับ ของแถมแบบจัดเต็มแบบนี้นะครับ แต่งตัวสวยๆแล้วรอรอรับรถอยู่ที่หน้าบ้านได้เลยนะครับ หรือสนใจนะครับ อยากเข้ามาชมคันนี้นะครับ คันจริงนะครับ หรือคันอื่นๆที่หน้าร้านนะครับ ถ้ามาไม่ถูกนะครับ สามารถ search ใน Google Map ว่า ไลอ้อน คาร์ รถมือสองนะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ เราปักหมุดไว้ที่ร้านตรงนี้เลยนะครับ ร้านเราตั้งอยู่บนถนนนะครับ กาญจนาภิเษกบางบัวทองนนทบุรีนะครับ อยู่ติดกับโลตัสไซน้อยนะครับ อยู่ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตไม่ไกลนะครับ เปิดทุกวันทำการนะครับ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะครับ เสาร์อาทิตย์ก็เปิดนะครับ วันหยุดก็เปิดนะครับ เข้ามาเลือกชมรถสวยกันได้ทุกวันเลยนะครับ และก่อนที่เราทำการส่งมอบรถนะครับ เราจะทำการล้างขัดเคลือบสีทำสปาฆ่าเชื้อให้ใหม่ก่อนส่งมอบอีกหนึ่งรอบนั่นเองนะครับ ลูกค้าจะได้รถสวยนะครับ สภาพนางฟ้าสภาพพร้อมใช้งานกันอย่างแน่นอนนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ผมมารีวิวคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ รบกวนลูกค้าทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ทุกช่องทางด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการติดตามของเรานะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ ผมจะมารีวิวคันไหนนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ